เรื่องประชุมแล้วใช้เวลาเยอะนี่ก็เป็นยาขมหนึ่งของมนุษย์ทำงานเนาะ แล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องเอ่อจะจัดประชุมยังไงให้มันได้ตามเวลาเนี่ยโอ้มันมันมีหลายเรื่องนะ นะแต่วันนี้เนี่ยเอ่อจะให้ ข้อคิดแล้วก็เป็นเคล็ดลับอันนึงนะถือซะว่าเป็นการแตะตัวหัวหน้าแล้วกันสำหรับการจัดประชุมนะคะซึ่งเคล็ดลับเนี้ยใช้ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยกับคนที่เป็นคนนำประชุม หรือบางทีเราจะเรียกว่า meeting leader บางทีเราจะเรียกว่าประธานที่ประชุมเนี่ย มันมีความเชื่อผิดๆหลายอย่างนะจากที่อาจารย์ได้ทำงานทั้งด้าน Coaching training แล้วก็เป็นทั้ง consult มาเนี่ยก็พบว่าสาเหตุที่ทำให้ meeting มันเลยเวลาบางที meeting ไม่จบไม่สิ้นเนี่ย สาเหตุหนึ่งมันมาจากมันมีความเชื่อผิดๆบางอย่าง เกี่ยวกับการ meeting นะคะในเชิงเทคนิคอื่นๆเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์น่าจะมีหัวข้อแบบเยอะมากเลยแต่เอา เรื่องเบาๆก่อนละกัน